ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาจารย์ธิติก็มีอะไรมาอวดนะครับ หลังจากที่อาจารย์ธิติเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปค้นนะครับ ของมาในกล่องในลังที่คุณแม่เก็บไว้นะครับ ก็ไปเจอเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ เราเรียกกล้องตัวนี้ว่า Kodak Extra นะครับ ก็จะมีทั้งรุ่น หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสองร้อยนะครับเป็นรุ่นที่ คุณพ่ออาจารย์ธิติซื้อให้ตอนที่หัดถ่ายภาพครั้งแรกๆเลยแล้วก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นกล้องที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างทันสมัยนะครับในแง่ของการพกพาในสมัยก่อนเพราะอะไรครับตัวกล้องเนี่ยจะสังเกตนะครับถ้าเราหมุน รอบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากล้องเนี่ยมันถูก ออกแบบมาให้เป็นกล้องที่สามารถพกพาไปได้จริงๆเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวกล้องเองเนี่ย หนึ่งเขาจะมีสายคล้องนะครับสายคล้องมือดังนั้นเวลาที่เราจะเอากล้องเนี้ยเดินทางไปไหนเราก็แค่ อะไรครับคล้องมือนะครับเนี่ยแล้วก็ถือแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันฮิตมันเท่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะ แต่ปุ๊บถ้าเกิดเราอยากจะพกพาเนี่ยข้อดีของกล้องตัวนี้คืออะไรครับเราสามารถที่จะ หลังจากที่เราปิดฝาปุ๊บเนี่ยมันไม่มีส่วนหรือองค์ประกอบอะไรเลยนะครับที่จะมา ดึงดันกระเป๋าเรานะครับถ้าเป็นกระเป๋าจีนเนี่ยก็ใส่เข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนซองพ็อกเก็ตอันหนึ่งแล้วการออกแบบก็ดูง่ายนะครับก็จะมีสกรูหรือว่ามีน็อตแค่สองตัวในการที่เราจะ ไขตัวกล้องออกมาเพื่อ maintenance ทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดฝามาดูนะครับฝาก็เหมือนกล้องจะเป็นสองชิ้นนะครับการดีไซน์ เห็นไหมครับเวลาเราเปิดฝามาเสร็จปุ๊บไอ้ฝาจับเนี่ยเดิมที่เป็นตัวป้องกันกล้องเนี่ยมันก็จะกลายเป็นที่จับถือนะครับเห็นไหมครับ จับถือแล้วเราก็ มีชัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับชื่ออาจารย์ธิตินะครับเนี่ย เป็นกล้องที่ภูมิใจมากเลยเนี่ยแล้วก็ กด เห็นแล้วมีเสียงไหมครับกดเสร็จแล้วเราจะเลื่อนฟิล์มเนี่ยเราก็เลื่อนจากตรงนี้ อยากจะให้ดูวิธีการนะครับก็คือ คือในการใช้งานกล้องในสมัยก่อนเนี่ย นะครับมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับกล้องตัวนี้เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเป็นกล้องที่ทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจในความเป็นกล้อง rangefinder เบื้องต้นเพราะอะไรครับเราจะเห็นเลยว่าตัว ม่านชัตเตอร์นะครับ ชัตเตอร์นะที่ทำการรับแสงเนี่ยนะครับเราก็ส่งไป ให้ยังฟิล์มเนี่ยกับตัว viewfinder ซึ่งเป็น เขาเรียกไงเห็นไหมเห็นมืออาจารย์ธิติไหมครับเนี่ยมันส่งมันตรงตรงไปตรงมาเลยคือมองแล้วทะลุมาดังนั้นเนี่ยกล้องตัวนี้ถ้าคนถ่ายไม่เป็นแล้วไปถ่ายใกล้ๆปุ๊บเนี่ยเวลาเราเล็งนะเราเล็งว่า คนเนี่ยอยู่ตรงกลาง แต่เราถ่ายเสร็จปุ๊บอุ๊ยทำไมคนมันไปชิดอีกฝั่งหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่า จะเห็นว่าตัวรูรับแสงเนี่ยกับ viewfinder มันห่างจากกัน เมื่อมันห่างจากกันเนี่ยทำให้มันจะต้องมีระยะรัศมีนะครับก็ระยะที่เป็นจุดแสงนะครับสองอันวิ่งมาบรรจบกันนะครับซึ่งระยะนี้อาจารย์ธิติจำจำได้ว่าประมาณสักสองเมตรกว่าๆนะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะกล้องใช้กล้องมานานมากแล้วนะครับสองเมตรกว่าๆถ้าเราถ่ายสองเมตรกว่าๆขึ้นไปเนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าระยะอนันต์หรือ infinity infinity ก็หมายความว่าเราเห็นอย่างไร ตัว ภาพหรือการจัดตำแหน่งหรือ position เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับจะเห็นว่ากล้องเนี่ยถ้าเราดูนะครับนอกจากตัวชัตเตอร์เรากดไปแล้วเราก็มีการเลื่อนฟิล์มแบบนี้นะง่ายๆเลยนะครับก็จะมี นะครับช่องอันหนึ่งช่องนี้เรียกว่าช่องใส่แฟลช ต้องบอกตามตรงนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการยากมากนะครับที่อาจารย์ธิติจะ effort ที่จะ ซื้อตัวแฟลช มาใช้งานเพราะมันแพง หลายคนจะไม่ทราบว่าในสมัยก่อนนะครับมันจะมีแฟลชแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าแฟลชแบบใช้แล้วทิ้งนะครับใช้แล้วทิ้งก็คืออะไรครับจะเป็นแฟลชที่ เป็นที่เสียบนะครับแล้วก็จะมีดวงไฟแฟลชเป็นดวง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 นะครับเวลาเรากดใช้ไปแป๊บหนึ่งดวงนั้นก็จะดับไปก็จะพังไปก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงครบซึ่งสมัยนั้นเนี่ยอาจารย์ธิติเคยเก็บเงินนะเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อแฟลชมาใช้นะครับแล้วก็ลองเสียบดูแต่ปรากฏว่าแฟลชมันก็ไม่น่าประทับใจเพราะว่าแฟลชมันก็เป็นออกมาเหมือนกระด้างกระด้างเหมือนหน้าลอยๆนะใครเคยใช้แฟลชแล้วไม่ได้ปรับมุม นะครับเงยมุมอะไรเนี่ยมันก็จะ หน้ามันจะขาววอกๆแทนที่จะดูดีนะครับอุตส่าห์เก็บเงินตั้งเป็นเดือนเพื่อจะมาซื้อแฟลช นะครับแต่ก็ไม่ไม่นั่นไม่ก็ดูไม่ดีว่างั้นเถอะ คือกล้องลักษณะนี้นะเราสังเกตนะครับมันไม่สามารถที่ทำให้เราปรับนะครับปรับอะไรได้เลยนะครับก็คือ สมมติอาจารย์ธิติ เดี๋ยวอาจารย์ธิติจะเปิดนะครับตัว นี้ให้ดูแล้วกันตัวนี้ใช้ตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นเราเรียกว่าฟิล์มกลักนะครับแต่ก่อนจะมีเขาเรียกว่าฟิล์มกลักกับฟิล์มม้วนนะครับ ฟิล์มกลักก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาฟิล์มเนี่ยมาโหลดนะครับเข้าหนามเตยแล้วก็ค่อยๆฝึกใส่ฟิล์มแล้วก็พันม้วนม้วนม้วนแบบกล้องทั่วๆไปนะครับเราก็ซื้อมาแล้วก็มาวางแปะเลยเพราะกลักมันจะ ถูกใส่แล้วในช่องตัวนี้นะครับสองช่องแล้วเราก็แค่ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดเลื่อนไปสัก สองสาม ทีเพื่อให้ฟิล์มเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับก็จะมีช่วงทิ้งฟรีไปเพราะเวลาเราเปิดฟิล์มมาเนี่ยไอตัวเนื้อฟิล์มมันก็จะโดนแสงนะครับเราก็แค่เลื่อนตัวนั้นให้พ้นไปแล้วก็กดถ่าย แล้วก็ดูโครงสร้างก็ง่ายๆนะครับเวลา ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าจอนะครับ คือตรงนี้ให้ให้เราดูนะเวลาที่เราเลื่อนเนี่ยเราก็จะเห็นมันมีการเลื่อนให้เราดูเออมันเป็นเห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เราก็จะดูได้ว่าฟิล์มเราใช้สเปคอะไรนะครับอันนั้นก็เป็นให้นึกถึงย้อนอดีตนะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไม่มีช่องตัวนี้เลยเนี่ยหรือเราไม่ได้จดบันทึกไว้ คือคือตากล้องในสมัยก่อนสมัยอาจารย์ธิติเนี่ยเวลาแล้วเราถ่ายภาพนะครับเนี่ย เรามักจะเวลาเราใส่ฟิล์มโหลดเข้ากลักนะครับเราก็จะฉีกไอตัวฝาของกล่องฟิล์มอ่ะแล้วก็มาเหน็บเหน็บเอาไว้มันจะเราจะทำช่องเราเองแล้วก็เหน็บเอาไว้นะครับหรือกล้องบางตัวก็จะมีให้เหน็บเหน็บว่าเฮ้ยเราใช้ฟิล์มอะไรอยู่เพราะบางทีเนี่ย ฟิล์มประเภทสองร้อยเนี่ย นะครับหรือฟิล์มประเภทหนึ่งร้อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับเราใช้งานจะรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดเราใช้ฟิล์มสองร้อยเนี่ย เราสามารถเรา dare นะครับเรากล้าที่จะเอามันไปถ่ายในที่แสงน้อยคือถ่ายในในร่มๆเนี่ยพอได้นะครับภาพจะไม่ค่อยเสียแต่ถ้าเกิดเราฟิล์มร้อยนะครับแล้วก็ไปถ่ายโอ้ยเรามันเราจะเริ่มคิดแล้วว่าโอกาสที่ เอ่อจะเสียเนี่ยมีโอกาสมากกว่าที่จะได้อะไรประมาณนั้นแล้วกัน ตัวลักษณะของกล้องถ้าเราเปิดตัวนี้นะครับเราลองกดชัตเตอร์ดูดูนะครับนี่ไอ้ที่จะตั้งแสงไว้ อ่าเห็นไหมครับมันมันถูกตั้งไว้ที่ speed speed เดียว อ่าดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะส่องแสงให้ดูนะอ่าลองดูลองดูตรงกลางนะครับมันจะมีตัวกระพริบเวลากดไป อ่าเห็นไหมครับอ่าซึ่งตัวเนี้ยเวลาที่เราไปใช้งานจริงอ่ะตัว user จะต้องเข้าใจนะครับว่าเอ่อ กล้องตัวเนี้ยมันไม่มีโฟกัส นะครับแล้วเลนส์สมัยนั้นไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะชัดทั้งภาพไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับเพียงแต่มันจะชัดแบบเฉลี่ยเฉลี่ยมันจะไม่คมมันจะไม่เหมือนกล้องอย่างเช่น GoPro เงี้ยมันชัด แบบเดียวกันก็คือออกแบบให้ชัดทุกทุกระยะเพียงแต่ว่า GoPro เลนส์มันทันสมัยกว่าถูกต้องครับมันมีใช้ดิจิตอลมันก็เลยสามารถปรับภาพคือมีความเข้าใจในในภาพได้ดีกว่าแต่ไอตัวเนี้ยถ่ายยังไงก็จะออกแบบคลาสสิกก็ออกนวลนวลนัวนัวเออไม่มีความคมซึ่งเวลาอาจารย์ธิติกระโดดเข้ามาใช้กล้องเอ่อ เอส แอล อาร์ หรือ Single Lens Reflex เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันเปิดมิติหรือโลกของอาจารย์ธิติมานะครับกล้องตัวนี้ก็ใช้ถ่ายนะครับใช้ถ่ายครอบครัวถ่ายตอนอาจารย์ธิติไปเที่ยว บ้างนะครับโดยก็คนที่สนับสนุนหลักเลยนะครับที่ทำให้อาจารย์ธิติชอบกล้องมาถึงปัจจุบันคือคุณพ่อนั่นเองนะครับคุณพ่อเขาจะเขาเรียกว่าสนับสนุนเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินว่าเออเนี่ยซื้ออะไรก็พยายามที่จะ สนับสนุนลูกก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าลูกจะชอบอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นกล้องที่ เอ่อเขาเรียกว่าผู้ใช้หรือ user เนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้ลักษณะเขาเรียกว่าข้อจำกัดแล้วกันนะครับข้อจำกัดเพราะว่ากล้องมันก็มีความสามารถในระดับหนึ่งมี speed shutter แค่แบบเดียวดังนั้นถ้าเราจะไปถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับมันก็คงลำบาก นะครับอาจจะถ้าเกิดเราสามารถที่จะ pan กล้องไปตาม Object ได้ มันก็อาจจะได้ภาพบ้าง แต่มันก็จะดูไม่ชัด ไปถ่ายกีฬาสีก็ต้องรอให้คนนิ่งๆก่อนนะครับ แล้วก็มุมมองของภาพเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกับมุมมองที่ตาเรามองตลอดเวลา อันนี้ต้องต้องต้องเข้าใจนะครับ ความเป็นข้อจำกัดของกล้อง ในสมัยก่อน แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นกล้องตัวเริ่มต้น นะครับ ที่ทำให้อาจารย์ธิติเนี่ยเรียนรู้เรื่องกล้องแล้วก็รัก เรื่องการถ่ายภาพมาถึงปัจจุบันนะครับ นี่ก็เอามาให้ดูกัน ตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นกล้องคลาสสิก เดี๋ยวว่างๆอาจารย์ธิติก็จะลอง เอ่อ back to the future นะครับ ย้อนย้อนกลับไปเพื่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าลองใช้งานดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง feel ในสมัยนั้น นะครับ มันก็เหมือนกับมันก็ไม่ถึงกับการถ่ายโลโมโลโมกล้องโลโมซะทีเดียวนะครับ มันก็มีความชัดมากกว่าแหละ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอาจจะต้องใช้เทคนิคบางอย่างนะครับ อย่างเช่นดีไซน์ตัวจับหรือขาตั้งกล้องโดยเฉพาะเพื่อให้ภาพมีความนิ่งขึ้นนะครับ อาจจะเน้นเป็นการถ่ายสถาปัตยกรรม นะครับ แล้วก็ลองเอาฟิล์มเนี่ยมาสแกน นะครับ ดูเดี๋ยวจะให้ดูว่าเออภาพเป็นไง ถ้าใครอยากเห็นนะครับ คุณภาพ ของภาพที่ถ่ายจากกล้อง Kodak นะครับ เรียกว่า Kodak หรือ Kodak ก็ได้นะครับ มันไม่ไม่ผิดแล้วแต่ว่าเราอิงอันไหน Kodak Extra สองร้อย เนี่ย ภาพที่ได้อาจจะเป็นยังไง ถ้าใครอยากเห็น คุณภาพของภาพตัวนี้ก็ นะครับ คอมเมนต์มาละกัน เดี๋ยวอาจารย์ธิติจะเขาเรียกว่า ลองทำให้ดูละกันนะครับ ว่างๆ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ